มีน้องๆคนไหนที่อยากได้โดมินัสฟรีบ้างของชิ้นนี้นะคะ เป็นโดมินัสน้องไก่สุดน่ารักนะคะ บอกเลยว่าแปลว่ามันก็แปลกๆดีนะคะ และของชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นมาใหม่ล่าสุดของวันนี้เลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะน้องๆคนไหนเคยเล่นแบบแบบนี้คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆสามารถกด play ได้เลยนะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องฆ่าคนทั้งหมด ห้าร้อย คนหรือ ห้าร้อย คิวนั่นเอง วิธีการเล่นเราไปดูกัน ก็ให้น้องๆนะคะ นั่งรถแล้วก็บินแล้วก็ล่อนลงมานะคะ จากนั้นมันจะมีหีบให้เราเปิดเอาอาวุธเออเอาของนะคะ ซึ่งมันก็เหมือนเกม พับ จี เหมือนเกม Free Fire เหมือนเกม Fortnite อะไรแบบนี้นะคะน้องๆหวังว่าจะเข้าใจนะคะ ใครที่เคยเล่นเกมแนวๆนี้เนี่ยน่าจะเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีของ drop สมมุติถ้ามีคนตายอะไรอย่างเงี้ย ของมันก็จะตกทันที เราก็ไปเก็บของจากศพได้นะคะน้องๆอาจจะดูแลนะคะ แต่มันก็คือเรื่องจริงนะคะ เกมมันเป็นประเภทแบบนี้จริงๆค่ะ กล่องไหนที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยน้องๆก็สามารถไปเปิดได้หรือยิงคนแล้วของมันก็จะ drop เราก็ไปเก็บของได้แต่ไอคนนี้มันไม่มีของเลยโห เราก็ทำการยิงเขานะเห็นใครก็เดินใส่ไปเลยค่ะน้องๆไม่ต้องกลัวนะคะตายก็แค่เริ่มใหม่โดดใหม่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะอ่ะตอนนี้นะคะพี่แป้งก็ยิงไปแล้วนะคะสองคนนะคะน้องๆเราจะต้องทำการยิงคนทั้งหมด ห้าร้อย คนนะคะ เล่นไปเรื่อยๆค่ะน้องๆมีสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ยังเล่นได้อยู่ไอ้หลังมันจะเริ่มตื่นแล้วนะคะ ยังไงใครอยากได้ก็รีบเข้ามาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เอาของออกไปเพียงไม่กี่ชิ้นนะคะน้องๆหากตายก็เริ่มเล่นแล้วกด play ใหม่ได้นะคะ